สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ
หัวท้ายตุ๊บนะแม
หัวท้ายตุ๊บนะแม่
่
รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ ได้วัดทักษะระดับภาษาไทยของทุกท่านเนี่ยผ่านการเขียนตามคำบอกนั่นเองค่ะ มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยค่ะ กับดิฉันอเมซอนค่ะ
และดิฉันสตาร์บัคค่ะ กติกาของเรานะคะ มีอยู่ว่า
กติกามีอยู่ว่าเราจะแบ่งผู้เล่นเป็นทั้งหมด 3 ทีม ทีมละ 2 คน ซึ่งการแข่งขันของเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันเขียนตามคำบอก ที่ทางรายการได้กำหนดไว้ให้เป็นจำนวน 10 คำ ซึ่ง 1 คำมีระยะเวลาในการเขียนทั้งหมด 30 วินาที ทีมไหนได้คะแนนเป็นลำดับที่ 1 และลำดับที่ 3 จะเป็นทีมที่แพ้ แล้วเราก็จะได้ผู้ชนะนั่นเองครับ ทีมแฟนหัวเกรียน แว่นมานี่มา โสดปราบเซียน
ผู้เข้าการแข่งขันพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น คำที่หนึ่งประจันหน้า เริ่มค่ะ 5 วิสุดท้าย หมดเวลาค่ะ หันมาทางกรรมการได้เลยค่ะ เชิญค่ะ คำที่สอง คอลัมน์ 5 วิสุดท้ายค่ะ หมดเวลาค่ะ
ค่ะแล้วหันไปทางหน้าจอโทรศัพท์ได้เลยค่ะ
ต่อไปคำที่สามหมูสไลด์ เริ่มค่ะ 5 วิสุดท้าย หมดเวลาค่ะ หันมาทางกรรมการได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หันไปทางกล้องค่ะ
คำที่สี่ย่อมเยา เริ่มค่ะ 5 วิสุดท้าย หมดเวลาค่ะ หันมาทางกรรมการได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คำที่ห้ากิติมศักดิ์เริ่มค่ะ 5 วิสุดท้าย หมดเวลา หันมาทางกรรมการได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คำที่หกปลากระพง เริ่มค่ะ 5 วิสุดท้าย หมดเวลาค่ะ หันมาทางกรรมการได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คำที่เจ็ดถอระงง เริ่มค่ะ 5วิสุดท้าย หมดเวลาค่ะหันมาทางกรรมการได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
คำที่ 8 นะคะ ซีรีส์ค่ะ
ซีรีส์ 10วิสุดท้าย หมดเวลาค่ะหันมาทางกรรมการได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ ไปคำที่ 9 นะคะ เบญจเพสค่ะ
เบญจเพส 5วิสุดท้าย หมดเวลาค่ะหันมาทางกรรมการได้เลยค่ะ
คำสุดท้ายนะคะ ไตรยางศ์ ไตรยางศ์
5วิสุดท้ายค่ะ หมดเวลาค่ะหันมาทางกรรมการได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
และทีมที่ตกรอบนะคะ ทีม
ทีม
แว่นมานี่มา
ค่ะ และทีมที่ได้ชนะนะคะ ก็คือทีม
ทีม โสดดอกเสียงนั่นเองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
และรายการ
หัวท้ายตุ๊บนะแม่
หัวท้ายตุ๊บนะแม่ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันไม่ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน เสียงของเธอแค่ครั้ง